สวัสดีครับเรามาพบกันแล้วนะครับกับข่าวพยากรณ์อากาศเรียนภาคใต้ฝั่งนอนครับสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ 27 นะครับกรกฎาคม 2567ครับเห็นว่าฝนยังคงตกนะครับในบ้านเรานะครับภาคใต้ฝั่งนอกนะครับมาแลกกันบ้างครับว่าข้อมูลหรือมั้งครับว่าฝนจะตกที่ไหนบ้างเรามาแลกกันเลยนะครับ ถึงวันที่ข้อมูลแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับยังเป็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยอยู่นะครับทำให้ภาคใต้บ้านเรานะครับยังคงมีฝนนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคนะครับสำหรับพายุตัวนั้นนะครับตอนนี้นะขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนแล้วนะครับซึ่งไม่มีผลกระทบต่ออากาศบ้านเรานะครับ มาแลกข้อมูลแผนภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเวลาล่าสุดนะครับยังคงเห็นกลุ่มเมฆนะครับจะเจอสักนิดทางภาคใต้ตอนบนแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนะครับ มาแลกลุ่มฝนกันบ้างนะครับ เรดาร์ชุมพรนะครับเวลาสุดปรับกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับสองกลุ่มนะครับทางชายฝั่งของประเทศพม่านะครับแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันออกนะครับ มาแลเรดาร์สิงฟ้านะครับเวลาล่าสุดจะเห็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงกำลังแรงนะครับปกคลุมบริเวณของชายฝั่ง ของจังหวัดกระบี่นะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวด้านทิศตะวันออกนะครับอีกกลุ่มหนึ่งครับปรับกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางครับบริเวณอ่าวไทยนะครับ เคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันออกห่างจากฝั่งไปนะครับ ครับมาแลอุณหภูมิกันบ้างครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ 36 องศาเซลเซียสนะครับที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับวัดได้ที่ 24.5 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ครับมาถึงรายงานฝนนะครับ24ชั่วโมงนะครับ ใต้ฝั่งออกนะครับ7โมงเช้าของเมื่อวานถึง7โมงเช้าของวันนี้นะครับขอบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับกระจายนะครับส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนของภาคนะครับ ปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ 12.6 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ กลับมาแลกข้อมูลกันแล้วนะครับก็มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งออกวันนี้นะครับยังคงเป็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะครับทำให้บ้านเรานะครับยังคงมีฝนในบางพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ทางตอนบนของภาคนะครับมาแลลาจังหวัดกันบ้างครับตั้งแต่เพชรบุรีนะครับจนถึงชุมพรนะครับอยู่ที่ 60% ของพื้นที่นะครับระวังเตือนพี่น้องสักนิดนึงครับในตอนของของภาคนะครับจะเห็นว่าฝนตกเยอะนะครับมาแลทางสุราษฎร์นะครับนครอยู่ที่ 40% ของพื้นที่นะครับส่วนพัทลุงลงไปอยู่ที่ 30% ของพื้นที่นะครับสำหรับการคาดหมายอุณหภูมินะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ถึง 35 องศาเซลเซียสนะครับยังไงในบางพื้นที่นะครับยังคงมีฝนตกนะครับให้เราระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองลมแรงสักนิดหนึ่งนะครับ มาถึงลมกันบ้างครับลมนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่ง 1-2 เมตรเป็นฝนฟ้าคะนองมากกว่า2เมตร ส่วนนครศรีธรรมราชลงมานะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เช่นกันครับความเร็วลมจะอ่อนลงมานิดนึงครับอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรเป็นฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า2เมตรครับ มาแลการขาดไม้ภาคใต้ฝั่งนอกอากาศบ้านเรานะครับภาคใต้ฝั่งตอนบนนะครับตั้งแต่เพชรบุรีถึงสุราษฎร์ธานีนะครับเห็นว่า2วันนี้นะครับ27 28อยู่ที่ 60% ของพื้นที่ส่วนตั้งแต่29ซึ่ง2นะครับก็ฝนก็ลดลงนะครับอยู่ที่30ถึง40% ของพื้นที่ครับ ครับมาแลภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงถึง3จังหวัดนะครับวันนี้นะครับเห็นว่าฝนยังคงน้อยอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ครับส่วน28 29ฝนจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับอยู่ที่ 60% ของพื้นที่ส่วนตั้งแต่30ไปฝนก็ลดลงเป็น 30-40% ของพื้นที่นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กันนะครับสำหรับการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน